กล่องละแปดเนาะ ไม่ฝนตก ใส่เลย วันวันหนึ่งได้กี่กล่องใช่ไหมคะ
อ่า
จะได้ประมาณเอ่อถ้าอยู่กันเยอะหน่อยก็จะได้ประมาณเจ็ดสิบอะค่ะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ลุงวิทย์จะพาไปตามหาร้านขนมบ้าบิ่นนะครับ ว่าอยู่จุดไหนของเมืองบุรีรัมย์นะครับผมบอกว่าสูตรของอยุธยาอร่อยมาก นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชิมนะครับขนมร้าน ร้านนี้อร่อยจริงไหมนะครับ โอกาสได้เข้าไปดู นะครับ ขับรถเข้าเมืองนะครับลุงวิทย์เข้าเมืองวันนี้ ครับวันนี้มาเจอร้านขนมบ้าบิ่น มะพร้าวอ่อนนะครับ ที่ ชื่ออะไรนะครับน้อง
โฟนครับโฟน
โฟนเนาะ น่ากินมากเลย มะพร้าวสดๆเลยใช่ไหมครับไปได้สูตรมาจากไหน
ได้จากอยุธยาค่ะพี่สาวค่ะ
เหรอ อือหือดูดิน่ากินมาก มะพร้าวสดนะครับ มีออเดอร์ใช่ไหมเนี่ย ครับใช่ไหม
ใช่ครับ
จะส่งวิดีโอให้ พี่ตาดู
กล่องละแปดเนาะ วันวันหนึ่งได้กี่กล่องใช่ไหมคะ
อ่า
จะได้ประมาณเอ่อถ้าอยู่กันเยอะหน่อยก็จะได้ประมาณเจ็ดสิบอะค่ะ
เจ็ดสิบ
แต่ว่าอยู่คนเดียวแบบนี้หนูขายทันแค่ประมาณห้าสิบ
กล่องหนึ่งนี้ กล่องหนึ่งนี่กี่ชิ้น
แปดชิ้นค่ะ
กล่องนี้นะ
ใช่ค่ะ
แปดชิ้น
แปดชิ้นใหญ่ค่ะ
แปดชิ้นนี้ใช่ไหม
ก็คือเป็นแบบนี้แล้วก็ตัด
อ๋อ
จะได้อันนี้หนึ่งชิ้นจะได้สี่เนี่ย
อ๋อ
หนึ่งกล่องได้สองชิ้นใหญ่
สองชิ้นใหญ่นี้เนาะ
ใช่แล้วก็ตัดให้
โอเค หนึ่งกล่องและสองชิ้นใหญ่แต่แต่แบ่งออกเป็นแปดชิ้น อืม หอมน่ากินมากครับ มีใครสนใจก็มานะครับอยู่ตรง อ่าใกล้กาแฟสั้นนะครับตรงซอย ข้างโรงพยาบาลน่ะ แถวแถว เซเว่น บิ๊กซี อะไรนะโลตัสหรือเปล่า
อ่าโลตัสค่ะ
อ่าโลตัสเล็ก
โลตัสโรงพยาบาลบุรีรัมย์
ก่อนก่อนถึงโรงพยาบาลนะครับ ตรงตลาด โรงพยาบาลเขาเรียกตลาดอะไรนะ
ตลาดเช้าครับ
ตลาดเช้า นี่ครับเด็กหนุ่มเด็กสาว เขาขยันทำมาหากินต้องส่งเสริมนะครับ ครูเป็ดมามากี่ครั้งแล้วครับ
ค่ะ เพิ่งมาครั้งเดียวเนี่ยค่ะหาง่ายเนาะ
ครั้งเดียว ผมก็มาครั้งเดียวเหมือนกันผมขี่รถวนนะ
เนาะ
<laughs> อ้อมมาเจอเลย
อ๋อ โอ้นี่ต้องรอนานไหมคะ
ผมสั่งสองผมสั่ง
อันนี้เพิ่งได้แค่สองใช่ไหมทั้งหมดสิบใช่ไหมที่ต้องรอใช่ไหมคะลูก
สิบสองครับ
สอง
เพราะว่าแปดกับสี่ฮะ
แต่กับสี่ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้เพิ่งได้อ่าออเดอร์แรกครับแปดกล่องฮะ
แต่กล่อง
อ๋อก็เลยแค่สี่เนาะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวครูเป็ดไม่นานแป๊บเดียวครับ
แล้วเฮียคนนี้เราเท่าไหร่
ผมมารอผมมารอเกือบสิบนาทีแล้วครูเป็ดก็ต้องรออีก
อ๋อ
สิบนาทีครับ
อ๋อไม่เป็นไรนึกว่ารอเป็นชั่วโมง
แป๊บเดียวก็ทำแป๊บเดียว เห็นไหมเขาช่วยกันขมักเขม้นมากเลย
ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน
อ่าเห็นไหมขมักเขม้นมาก แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวได้ตังค์แล้ว
กล่องเท่าไหร่คะ
กล่องห้าสิบบาทนะคะ
น่ากินมากเลย
หอม
ออกไป
นี่ไงพอเลี้ยวรถเข้ามา
ออเดอร์
ก็ได้กินแล้ว
ใช่ไหม
ได้กลิ่น
อืม
น่าจะใช่
สวัสดีค่ะลูกค้าแปดกล่อง
นี่ครับร้านขนมบ้าบิ่นนะครับลูกค้ามารับออเดอร์ครับ นี่
อันนี้จ่ายเงินหรือยังใช่ค่ะ มากล่องนึงอ๋อไม่ได้ไม่ได้จองไว้ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
โอ้ไม่ได้จองไม่ได้จองเป็น นี่
ต้องรอคิวนะคะเพราะมันมาเหรอ
รอคิวครับ
ต้องสั่งไว้ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ลูกค้ารอเยอะมากเลยครับ ลูกค้ารอเยอะ
อันไหนเบอร์โทรของหนูคะ
อันนี้เป็นธนาคาร
คิดว่า ลูกค้ามารับออเดอร์แต่ไม่ใช่นะครับ
ศูนย์หกสี่
ร้านอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆร้าน
ห้าศูนย์เจ็ดค่ะ
ห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์แปดสี่
กาแฟ นี่ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูร้านกาแฟสั้นๆนะครับก่อนที่
บ้าบิ่น
กาแฟวัวชนนะครับ
บ้าบิ่นมะพร้าว
ถ้าใครจะมากินกาแฟร้านนี้ก็จะ เจอง่ายๆครับ พอถึงร้านกาแฟปุ๊บเลี้ยวซ้ายมานี่
ลุงวิทย์กับเฮียสานี่เหมือนกันเลย
ผมทำช่อง YouTube เหมือนกันนะครับ
อ๋อทำเหรอคะ
ครับผม ก็ตรงไหนมีรีวิวผมก็ทำให้
สี่ยังไม่ครบ
ฮะ
ยังไม่ครบสี่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดยังอีกกล่องนึง
เอ้ยไม่เอา ใช่ความจริงแล้ว
ทุกคนไม่จำเป็นต้องมี passion แค่ทุกคนรู้ตัวว่าตัวเองเป็นเฟืองตัวไหนคนเราเกิดมาไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ บางคนพร้อมเป็นผู้นำ
มาอุดหนุนหลานแล้วนะครับพี่ตา
บางคนเหมาะเป็นผู้ตาม
อันนี้หลาน หลานชายนะครับ
แต่มันไม่ได้แปลว่ามีค่ามากไปกว่ากันเพราะคุณค่าเหล่านั้นเป็นแค่เรื่องอุปโลกน์มันเป็นแค่ฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งเท่านั้นเอง
อุดหนุนหลานนะครับ สี่กล่องนะครับ หลานเขา
ผู้นำนำเพราะอะไรเพราะว่าเป็นผู้บริหารได้ดีจัดการได้ดี
น่ารักมาก
ผู้นำเนี่ยเคยมีคนสอนผมเลยว่า
อุดหนุนหลานด้วยนะครับใครๆเห็นก็มาช่วยกันอุดหนุนลูกลูกชายพี่ตานะครับ
เมื่อต้องเป็นก็ต้องเป็นแต่อย่าอยากเป็น คนคนใดก็ตามที่อยากเป็นผู้นำมักจะเป็นผู้นำที่ล้มเหลว
ให้พี่ตาดูกล้อง
เพราะผู้นำนั้นจะเป็นโดยสภาพครับ
ผมได้ไปสี่กล่อง
เมื่อเขาเกิดมาควรเป็นผู้นำเพราะเขามีความสามารถที่จะเข้าใจรับฟังแจกงาน
ครับ ตอนนี้ก็ถึงร้าน
ตัดสิน ได้ดีมันเป็นแค่ฟังก์ชันหนึ่งในนั้นเท่านั้นเองถามว่ามีค่าไปมากกว่าเฟืองอีกตัวเหรอถ้าเฟืองอีกตัวนี้หลุดไปมันก็พอกันนะครับ
ได้ได้ของมาแล้วนะครับนี่ครับ ซื้อมาทั้งหมด สี่กล่องนะครับ สี่กล่อง
นาฬิกาเดินได้เพราะเฟืองทุกตัวเดินพร้อมกันถูกไหมครับ
ใครชอบ
อยู่ในที่ของมัน
อ่ารสชาติที่
แล้วก็เดิน นาฬิกาก็จะเดินไปโดยไม่ขัดกัน
รักสุขภาพนะครับ ก็แนะนำ
การที่เฟืองตัวหนึ่ง
ไม่หวานมาก เป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นนะครับ ที่เขาทำ ขนมสูตรนี้ขาย เป็นขนมโบราณแต่ว่าคน อ่า วัยรุ่นทำ ครับ ลองมา